ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านเอฟซีทุกท่านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าบนเนาะค่ะ น้าบนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาเอียนเนาะค่ะ ไปแทงเอียนเนาะค่ะ เพิ่นก็แทงเอาอยู่ในฮูเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็แทงบาทเดียวได้สองเนาะค่ะ แทงนัดเดียวได้สองโตเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้เอาใส่ถุงพายมาบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิได้เอาไปขายเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเอียนนั่นก็บ่ตายเนาะค่ะ แทงมาก็บ่ตายเนาะค่ะ ความฝันของน้าบนสิเป็นจั่งใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าบนพร้อมๆ กันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ น้าบนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้าบนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้าบน สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้าบนเนาะค่ะ ก็มาติดตามหลายมื้อแล้วค่ะท่านผู้ชม น้าบนเพิ่นก็บ่ทันฝันมา มื้อนี้ก็บังเอิญมาพ้อน้าบนละ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้น้าบนเว้าให้ฟังเนาะค่ะ น้าบนฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ย ฝันว่าได้ไปแทงเอียน ไปแทงเอียน เอียนฮูเดียวมันมีสองตัว
ค่ะ
วันแทง แทงถืกทั้งสองตัว
ถืกทั้งสองเลย
แทงบาดเดียวถืกทั้งสองตัว ก็เลยเว้าผู้เดียวเนาะ อันอยู่หม่องแทงเอียนน่ะ ในฝัน โอ้ย แต่แนวนี้เลขสิออกเป่าก็ได้ แต่แนวนี้ว่า แทงถืกห้อยคือห้อยปลาให้เป็นหมาดขึ้นมา
ค่ะ
สองตัวซ้อนกันมาเลย
เออ ซ้อนกันนี่กับอันแหลมถือขึ้นมา
โอ้
ค่ะ
มันก็บ่ดิ้นบ่หยัง หัว โอ้ เลขเป่าแล้วแนวนี้ว่า ความฝัน
ก็ได้ขึ้นมาแม่นบ่
ได้ขึ้นมา ก็มาใส่ถุงเลย ก็เลยเว้านะ เว้าผู้เดียว อู้ เลขสิออกเป่าบ่ แทงเอียนถืกสองตัวนี่ว่า
ค่ะ
ก็เลยแปลเลยเด้บาดนี้ แปลด้วยความฝัน
ค่ะ
ห่วย จับ อันเอามือจับมันก็บ่ห้าก็เจ็ดว่ะ
ค่ะ
เอียนสองตัวเป็นสี่ เอียนนี่สี่
ในความฝันน่ะบนนั่นแปลเอียนเป็นสี่
เออ ถ้าฝันเห็นเอียนแนวไหนมีสี่โลดเลย
โอ้ ค่ะ บาดนี้จั่งใดต่อน่ะบน
บาดนี้เอาใส่ถุงแล้วก็ โอ้ย แนวนี้ก็ 744 แล้วว่ะ
744
เอาใส่ถุงมา โอ้ย มันม่วนเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่ะ
ค่ะ น้าบนไปกับไผ
ไปผู้เดียว
บ่ได้แบ่งไผเนาะ
โอ้ย บ่เคยได้จักเทื่อว่ะ
ค่ะ
ในความฝันนั่นก็ม่วน อิ่มอกอิ่มใจไปหา
อิ่มใจยิ้ม
ค่ะ
มาสุดทาง
ค่ะ
เพราะว่าไปหากินหมานเนาะ
แทงมาเดียวถืกสองตัวอยู่ว่ะ
ค่ะ
ก็เลยแปลเลยว่า 744 ว่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็แปลกเนาะน้าบนเนาะ ในความฝันว่าเจ้าของนี่ไปหากินหาอยากไปได้แทงเอียนได้สองตัว ปกติแล้วก็สิบ่แปลเป็นตัวเลขเนาะ
อืม
ผัดในความฝันนี่ผัด
แปลเลย
แปลเป็นตัวเลข ตีเป็นเลขไปเลย
ตีเป็นเลขไปเลยเว้าผู้เดียวในความฝันเนาะ
ค่ะ
เลขสิออกเป๋าคักๆ 744 คักๆ ที่เราว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าแปลกเนาะค่ะเนาะ
แทงเทื่อเดียวเลยสองเนาะ
ได้สองตัวขึ้นมาใส่ถุง อันใส่ถุงผ้าก็พายใส่มา โอ้ ยิ้มมาสุดทางเลยม่วน
ค่ะ ว่ามื้อนี้
ยิ้มขนาดเลย
ว่านี่ไป มื้อนี้ไปหาแนวกินหมาน
หมานอยู่
ค่ะ
ว่าสิบ่ไปได้ไปบ่ายหรือจะลงไป
ฝันหลายมื้อแล้วบ่น้าบน
ฝันเมื่อวาน
ฝันมื้อวานเนาะค่ะ
ฝันว่าได้ไปหาแทงเอี่ยน แทงเทื่อเดียวเลยสองตัวเลย
แทงสองทีเดียวถืกสองตัว
แทงนี่แทงในฮูหรือ
เออ แทงอยู่ในฮู
แทงใน
ค่ะ ก็ว่าหมานคักเนาะ
โอ้ย ก็หมานเนี่ยเนาะ บ่เคยได้จักเทื่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มมาสุดทางที่ละมัน
ค่ะ ว่าเจ้าของหมานเนาะ
ก็แปลเป็นเลขเลยยังว่า
ค่ะ
ในความฝันนี่
ในความฝัน
เลยแล้วก็แปลเลย
เออ ก็ยังแปล
เลย ค่ะ
เอี่ยนเป็นสี่ว่ะ อันตับขึ้นมาน่ะ ตับก็เจ็ดว่ะ 744 แล้วว่ะ
แปลในความฝันเลย
แปลแปลเองนี่นี่
ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ห่วยว่ะ
บ่เคยฝันแนวจักเทื่อเนาะ
ฝันพร้อม อันนี้ว่าแปลเอาพร้อม แปลเอาเลขเลยนี่ว่า
ค่ะ
744 แต่ว่ามือนี่ก็ห้าเด้อ
ห้า
แต่ว่าฮูนั่น
ศูนย์
ฮูก็ศูนย์
แทงก็แทงเอาอยู่ในฮูเนาะ
เอี่ยน
ค่ะ
เอี่ยนสี่
เอี่ยนสี่
มันสองตัว
540 จังสิมักบ่น้าบน เพราะว่ามือนี่ก็ห้า บ่มัก
บ่มักศูนย์
เพิ่นบ่มัก
บ่ว่าเอี่ยนมันบ่ตาย
ค่ะ
แทงซื่อๆ แต่บ่ตาย
บ่ตายยังดิ้นได้
มันยังดิ้นอยู่ ใส่ทุกพายมา พายมายังดิ้น ดาวดาวก็งอกแนม
บัดนี้ 54 มักบ่น้าบน เพราะว่ามือนี่ก็ห้า เอี่ยนสี่จังซี้
มัก 74 บ่ได้หลาย
โอ้
74 เนาะ
มัก
มัก 74
จับเอี่ยนสิบ่ค่ะ
จับ
ค่ะ มัก 74 เนาะน้าบนเนาะ แต่ว่าก็กันแน่เนาะ กัน 742 ไว้นำแน่ เพราะว่า 44 สี่สองตัวเอี่ยนสองตัว
ค่ะ เอี่ยนมันก็
เอี่ยนสองตัวก็ 44
ค่ะ
44 ก็ให้สำหรับแอดเองขอเพิ่มเติมเนาะน้าบนเนาะ ขอเพิ่มเติมเป็น 742 กันไว้นำแน่ค่ะ เพราะว่า
เอี่ยนสองตัวเนาะ
เอี่ยนสองตัว เพราะว่าเอี่ยนนี่น้าบนเพิ่นก็ตีสี่เนาะ
มือตีเป็นสี่ ฝันเห็นยามใด ฝันเห็นเอี่ยนยามใดมีสี่โลดติ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มั่นใจสี่คักเนาะ
มันใจคัก
ค่ะ
โอ้ย จะยิ้มมานำทางผู้เดียวเนี่ยว่ะ
ในความฝัน
แนมมันก็ดีดเวลาในถุง
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวใหญ่
บัดนี้ได้เอามาฮอดบ้านบ่นะ
มาฮอดเดี๋ยว มาบ้านเขามาถามซื้อ โอ้ย บ่ทันได้ขายดอกว่า สิกินข้าวก่อนนี้ กินข้าวอิ่มก่อนว่า
ค่ะ
จังสิไปขายให้ดอกว่า
เอี่ยนเพิ่นนั่นเป็นตัวสีใดนะบน
ตัวสีแดง
สีแดงๆ เนาะค่ะ
สีแดง
ใหญ่คักบ่
ใหญ่ว่ามันรุ่นแขนนิดหน่อย
ออกหูพร้อม
บ่ได้เบิ่งหูมัน
แต่ว่า บ่ถึงขั้น
แต่ว่าใหญ่ ส่ำแขนนิดหน่อยนี่ละ
บ้านเลขที่น้าบน บ้านเลขที่เท่าใด
100
บ้านเลขที่ 100 เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเอามาฮอดบ้าน มีคนมาถามซื้อพร้อม
มีถามซื้อพร้อม โอ้ย บ่ทันดอกว่ากินข้าวอิ่มบ่จังสิไปขายให้ดอกว่า
บัดนี้ในความฝันได้กินข้าวบ่
กิน กิน
กินอิ่ม โอ้
ไปกินข้าวพร้อม
ก็แสดงว่าน้าบนนี่สิมีโชคใหญ่ล่ะเนาะ เพราะว่าไปหากินกะหมานแล้วก็ดีอกดีใจ อิ่มอกอิ่มใจ มีความสุข มาฮอดเฮือนก็ได้กินข้าวแซ่บ กินข้าวอิ่ม
บัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ เอียนใส่ถุงแล้วกำลังว่าสิไปขาย หูเมือขึ้นก่อน
หูเมือก่อน
โอ้ มัน
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีแฮงเนาะน้าบนเนาะ ไปหากินกะหมาน มาฮอดเฮือนกินข้าวอิ่ม มีความสุขเนาะ ค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่น้าบนเน้นๆ เลยคือ 744 เนาะค่ะเนาะ
744 กันไว้
ค่ะ
กันไว้สองตัวคือ 74
74 กับ 742 เนาะน้าบนเนาะ
กัน
กับ กัน 44
ค่ะ 744
ค่ะ
มันตีในความฝันอยู่ว่า 744 ก็คักเลย
ค่ะ ก็แปลกตรงนี้ล่ะเนาะ คนเฮาไปหากินก็บ่คิดว่าสิมาแปลใส่เลขเนาะ
บ่แล้ว
ฝันผัดฝันผัดแปลใส่เลข
แปลใส่เลยยังว่า
ค่ะ
ต้องแทงทีเดียวถือมาสองตัวห้อยขึ้นมาเป็นหมาด
ค่ะ
มันก็ดิ้นดาวดาวดาวอยู่
ค่ะ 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 ความฝันของน้าบนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ กำลังว่าจะเอาเอียนไปขายสะเดิดขึ้นยังว่ามันหอด
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณน้าบนหลายๆ เนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะ น้าบนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาเอียนเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แทงเอียนเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้สองโตเพิ่นว่าเนาะค่ะ แทงเทื่อเดียวได้สองโตเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 744 74 เพิ่นกันไว้ 742 เนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็ 100 ค่ะ 100 ค่ะ 1 เมษายน 2567 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ